สิ่งสำคัญที่คุณผู้ชมต้องรู้ก็คือว่าประเทศไทยจะเอาอะไรไปคุยกับเขาในวงคุยระดับนานาชาตินะครับถ้าเราย้อนกลับไปนะครับการล็อกดาวน์เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงที่โควิดระบาดเพราะว่าการล็อกดาวน์ด้านหนึ่งก็จะทำให้การควบคุมโรคเนี่ยมันได้ผลจริงในช่วงเวลานั้นเนี่ยติดเชื้อหลักร้อยคนเราประกาศล็อกดาวน์แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันช่วงเวลานี้เรามีความรู้มากขึ้นเราก็เลือกที่จะไม่ล็อกดาวน์แล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์มันเดินหน้าต่อไปในรูปแบบของโรคประจำถิ่นแต่ว่าย้อนกลับไปในเวลานั้นเนี่ยการล็อกดาวน์ส่งผลเสียหายต่อเศรษฐกิจอย่างหนักพอเสียหายต่อเศรษฐกิจอย่างหนักแล้วทุกประเทศเผชิญปัญหาแบบเดียวกัน จึงทำให้เราต้องคิดที่จะหานวัตกรรมบางอย่างที่จะสร้างสมดุลระหว่างสุขภาพและเศรษฐกิจที่มันจะเดินหน้าควบคู่ไปด้วยกันได้ยังไงนะฮะช่วงเวลานี้อยากชวนคุณผู้ชมย้อนดูเหตุการณ์ที่เราเผชิญกับโควิด -19 ในวันแรกจนนำมาสู่การคิดค้นหาทางออกและบทเรียนเหล่านี้แหละที่เราเอาไปคุยกับเขาในวงประชุมนานาชาติ
การล็อกดาวน์ประเทศไทยจากการระบาดของโควิด -19 ครั้งแรกมีขึ้นในเดือนเมษายนปี 2563 รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินสั่งห้ามประชาชนออกนอกบ้านตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงตี 4 มีการขอความร่วมมือให้ Work from Home ร้านค้าร้านอาหารร้านเสริมความงามร้านตัดผมสถานศึกษาศูนย์จัดแสดงสินค้ารวมไปถึงตลาดและร้านสะดวกซื้อถูกสั่งปิดหรือจำกัดเวลาเปิด ขณะที่ภาคการท่องเที่ยวซึ่งมีสัดส่วนเป็นรายได้หลักของประเทศได้รับผลกระทบอย่างหนักเมื่อไทยต้องปิดเมืองและกักตัวผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ 14 วันใน state quarantine การปิดเมืองสามารถลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้ผลให้อยู่ในศักยภาพที่ระบบสาธารณสุขจะรองรับได้ จากยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ 111 คนก่อนวันที่ล็อกดาวน์ผ่านไป 1 เดือนเหลือผู้ติดเชื้อรายวันเพียงเลขหลักเดียว แต่นั่นก็แลกมาด้วยผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างรุนแรง นี่เป็นสถานการณ์ที่ทุกประเทศทั่วโลกต้องเผชิญไม่ต่างกัน รัฐบาลไทยได้ตัดสินใจกู้เงินเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาโรคโควิดและฟื้นฟูเศรษฐกิจที่สูงเกือบ 2 ล้านล้านบาท ขณะที่ความต้องการวัคซีนโควิด -19 เกิดขึ้นพร้อมกันทั่วโลกเมื่อทุกประเทศเห็นตรงกันว่าวัคซีนเป็นทางรอดในการสร้างสมดุลทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจ การจัดหาวัคซีนของไทยไม่สามารถกระจายไปได้อย่างทั่วถึงและเพียงพอในระยะแรกจนไม่สามารถชะลอการระบาดระลอกใหม่ๆได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไปอย่างต่อเนื่องมีคนตกงานเป็นล้านคน เมื่อการปิดเมืองส่งผลกระทบด้านสังคมสูง รัฐบาลไทยได้เริ่มนำร่องการเปิดเมืองรับนักท่องเที่ยวแบบไม่กักตัว แต่ฉีดวัคซีนครบโดสในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เพื่อทดสอบระบบสาธารณสุข อัตราการเพิ่มจำนวนของผู้ติดเชื้อ และประสิทธิภาพวัคซีน หรือที่เรียกว่าภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ในวันที่ 1 กรกฎาคม ปี 2564 ก่อนที่จะกลับมาเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างเต็มรูปแบบ กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าสิ่งนี้เป็นนวัตกรรมที่ช่วยให้เราเปิดเมืองอย่างปลอดภัยและรอบคอบ ขณะที่การเปิดเมืองในประเทศต่างๆ ก็มีแนวทางไม่ต่างกัน เมื่อเปิดเมืองแต่นักท่องเที่ยวยังกลับมาไม่ 100% ก็จำเป็นต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจ ผ่านการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศ ผ่านโครงการคนละครึ่ง เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ร้านค้ารายย่อย ฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศทั้งระบบ ผ่านแพลตฟอร์มดิจิตอลแอปพลิเคชันเป๋าตังนี่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของไทยที่นำไปสู่สังคมไร้เงินสดมากขึ้น ระบบดิจิตอลออนไลน์เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในช่วงการระบาดของโควิด -19 โดยเฉพาะแอปพลิเคชันหมอพร้อมที่ใช้จองวัคซีนและบันทึกประวัติการฉีดวัคซีน จนขยับไปสู่พาสปอร์ตวัคซีนที่ใช้ระหว่างประเทศ สอดรับการเดินหน้าเปิดเมืองในหลายประเทศ ปฏิเสธไม่ได้ว่าทั้งคนละครึ่งและหมอพร้อม ต่างเป็นเครื่องมือดิจิตอลในการสร้างสมดุลทั้งสุขภาพและเศรษฐกิจ จากโควิด -19 ที่ไทยได้เรียนรู้ และหยิบยกขึ้นมาในการประชุมผู้นำเอเปกด้านสุขภาพ เพื่อหาทางต่อยอดสร้างความร่วมมือในระดับนานาชาติต่อไป
อย่างที่เห็นไปนะครับว่าพอมีโควิด -19 เนี่ยมันทำให้เกิดจุดเปลี่ยนมากมายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแอปพลิเคชันหมอพร้อมกับคนละครึ่ง ถือได้ว่าเป็นอีกปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวันเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งนี้ทำให้เราใกล้ชิดกับดิจิตอลมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ